น้ำเนี่ยมั่ว
ไปกินกันอย่างนี้เลยนะวันนี้
เอากินเลย
เดี๋ยวเอาปลาลงไปแล้วโอ้เป็นปลาเป็นกุ้งฝอยน่ากินหมดอ่ะ
อย่างนี้เลยใส่
ติดตาม
โอ้ นี่
ที่รอคอย
หมักกับเบียร์เป็นปลาเล็กปลาน้อย โอ้ ลาบหมูสุดที่นี่ครับทำหมูสุกก่อนนะครับ นี่หมูสุกแล้วบีบมะนาวลงไปโอ้โห
จากนี้ไปให้เธอโชคดี
โอ้ย
วันนี้ คุณซึ่งทางเดิน ประจำ
ได้ มาแล้วพี่น้อง EP นี้บอกไว้เลยว่าเป็น EP พิเศษครับเป็นเทปพิเศษวันนี้เราจะมากินข้าวกับพี่น้องกัมพูชาที่อยู่แถวนี้ มาดูเขาหาปลาเสร็จเราจะจัดแคมปิ้งคาราโอเกะมาแล้วเมื่อกี้สอบถามหลายคน ไม้พิรมพรก็ได้เสกโลโซก็ได้เราก็เลยจะจัดกันที่นี่วันนี้สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้แน่นอนครับพี่น้องวันนี้เป็นเทปพิเศษแบบมากๆพิเศษมากๆวันนี้มาดูเมนูเราก่อนตามมาเถอะเดี๋ยวมาสวัสดีทุกคนด้วยกด2 ครั้งแล้ว
จะได้สู้เฮเลย
สวัสดีนะครับพี่สวัสดีครับ พี่ก่อน มาเจอพี่น้องกัมพูชาถ้าเดี๋ยวไปแป๊บนึงไปเอาของแป๊บนึง มาแล้วพี่น้องเดี๋ยวตามมาดูพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้พูดไทยได้หมดเลย มีเมียไทยเจ้าคนก่อน
สาม
โอ้ มีเมียเขมรกี่คน
คนเดียว
มีเมียเขมร1 คน
คนเดียว
มีเมียไทย3 คน เอาแบบสวยหรือไม่สวย
อยู่เมืองไทยไม่ว่ารักเดียวใจสาม
อ๋อรักเดียวใจสาม
มีมาเขมรรักเดียวใจเดียวครับ
โอ้พี่เขาเป็นช่างภาพที่อยู่แถวนครวัดพี่น้องเขามาถ่ายรูปให้นักท่องเที่ยวไอ้ชื่อหยัง
วัฒนาวิชัยครับ
วัฒนามิชัยวันนี้ผมมีสันคอหมู2 กิโลเนี่ยเขาปิ้งกินข้าวน้ำกันเนาะ
ได้
พูดไทยก็ได้แรงใต้ได้ปะ
ได้อยู่
เขาเคยได้เมียอยู่ประจวบเขาบอก ได้เมียเลยได้ผัว
เมีย
นี่ฝากหมู2 โลเดียวพี่ไอ้ชื่อหยังไอ้ชื่อหยัง พี่ชื่อหยัง
สมอย
สมกเลย
สมอย
เมาเน
เมาเน พี่ชื่ออะไร
โซจัน
โซจัน เดี๋ยวจำไม่ได้หรอก เดี๋ยวเราปิ้งหมูกินกันร้องคาราโอเกะ
เรียกว่าวิชัยเฉยๆเหรอ
พี่ชัย ผมลุงเด่นนะครับ
ครับผม
มาเธอตามมาดูก่อนนี่เขา
เอาหั่น
นี่ลุงเด่นถอดกางเกงมาอย่างนี้นะเมื่อกี้ไปดูเขาหาปลามาโทษนุ่นเขาหาปลาที่กัมพูชาครับนู่น กำลังแบบ ปลาเล็กปลาน้อยมีเดี๋ยวเราจะปิ้งหมู3 ชั้นแล้วก็ คอหมูย่างเขาจุดเตาให้เราเรียบร้อยละร้องคาราโอเกะ เอาน้ำมะตูมจากกัมพูชามากิน ซื้อที่นี่ไม่ต้องห่วงซื้อลังแถมลัง ตามมาดูไปเถอะ นี่พี่เขากำลังล้างปลาอยู่ เขาน่าจะจัดเมนูอะไรบางอย่างสักอย่าง
ในถังมีอะไร
นี่เป็นปลามั้งไม่ใช่ถังเปล่า ปลาอยู่นี่เธออู้ปลาได้เยอะ นี่ดู โอ้
ปลาเข็งเธอ
เยอะ นี่ปลาดุกอุยปลาช่อนมีหมดครับ ปลาเยอะเลย แล้วนี่พี่เขากำลังนี่เป็นปลาเล็กปลาน้อยที่พี่เขา
ปลาซิว
เตรียมมาเมื่อกี้ เขาเก็บออก ใต้เสาไฟฟ้านี่เองนะ มาดู โอ้น่ากินอ่ะกุ้งสด
ลาซาด้า
สัวสดาย พูดไทยได้หรือเปล่าครับ บอก <laughs> น่าจะไม่ได้ดูเขาดูหน่อยนะนี่พี่น้อง อันนี้ใช้มือเก็บเอาเมื่อกี้นี่เองนะเธอ
โอ้กุ้งฝอยเหรอ
กุ้งฝอย ปลากัด ปลาซิว นี่ เนี่ยเดี๋ยวเขาน่าจะทำอะไรกินไม่รู้เนี่ยน่าจะเดี๋ยวต้องรอดูว่าคนที่นี่เขาจะทำอะไรกิน ทีมงานนี้หนีเมียมา ตามมาดู
ไม่ไปทำงานเหรอ
หนีเมียมาไม่ใช่อะไรหรอก เขานครวัดไปทางนู้นไปถ่ายรูปนครวัดนะแต่ว่าเขาหนีเมียมาหาปลา มาดู คนที่นี่เขาก็มีการแคมปิ้งแบบบ้านเราเหมือนกันนะ
ว่าบ้านจ้ามารู้จำเลี้ยงกรอย จับไม่เกิด
ได้เยอะเลย โอ้โหดูไม้หนีปลาเขา
โอ้
นี่
เลิศ
หนีปลา
โอ้ปลาช่อนปลาช่อน
นี่ อ่ะเดี๋ยวมาดูเขาปิ้งปลาตามมาดูนี่ แล้วทีมงานที่นี่กำลังจะให้เขาปิ้งหมูให้กิน หมูเรา โอ้มีดเขาอะ มีด
เอามีดเราก็ได้นี้เราก็มี
นี่ คอหมูย่างอย่างดีเลยนะ คอหมูย่างแบบสวยเลยครับเราจะเอามาสวย
สวย
สะอาด
สะอาดสวยสะอาด
หมูสะอาดหมูสวย
คนไทยสวย
คนไทยสวย
คนเขมรสะอาด
อ๋อคนไทยสวยคนเขมรก็สะอาด
โอ้ที่นี่ก็พูดไทยได้
พูดไทยได้ เดี๋ยว เรามี คนที่นี่กินเผ็ดไหม กินเผ็ดไหมเผ็ดนะ
นี่โอ้นี่
เอานี่อ่ะ มีดหั่นหมูเขาอย่างเงี้ย มันไม่ขาดสักที
คนไทยมีด
คนไทยมีด
มีด คนเขมรกำบัด
กำบัด
กำบัด
กำบัด กำบัด
กำบัด
นี่มีดเอามีดมา มีด
อ้าวเมื่อกี้บ่าวอุดรเขาบอกว่าเขาทำก้อยทำลาบเก่งนี่
อ๋อ
เพชรว่าลาบหมู
เอาเลยหาเอาเลยนั่นแหละมะนาว มีพริกป่นข้าวคั่วเด้อ ก้อยกุ้งก้อยปลาซิวมี <laughs> พี่ก้าวครับรบกวนพี่ก้าวเอามาสัก5-6 กระป๋องวางแถวๆนี้หน่อยได้ไหม ให้ทีมงานเราได้
กินเต็มที่รถ แต่ว่าถ้าได้รางวัลครั้งนี้ชอบ
เดี๋ยวถ้าได้รางวัลเอาไปแลกต่อยังไงก็กินไม่หมดหรอกเชื่อพี่ไหมซื้อมาลังนะกินไม่หมดครับที่นี่ นี่ให้เขาย่างคอหมู นี่เธอเดี๋ยวพี่ขอถ่ายภาพนิ่งกับเขาหน่อย
น้ำเนี่ยมั่ว
ไปกินกันอย่างนี้เลยนะวันนี้
เอากินเลย
เดี๋ยวคอหมูย่างพี่น้องชาวกัมพูชาบ้านเราพี่น้องนี่ ตำจอก คุณเด่นเป็นเจ้าภาพวันนี้
อันนี้หมูถ้าเนื้อแล้วกิน
คอหมูย่าง
ดิบเลย
ได้อีกหนึ่งกระป๋องแล้ว
หนึ่งกระป๋อง หนึ่งกระป๋อง
มาพี่มา
ครับ
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
อันนั้น
ก็
โจร
การติ๊ก
เดี๋ยวคาราโอเกะจะมาละแป๊บหนึ่ง ใครได้รางวัล
ใครจะเปิดบอกหนูด้วย
เอาเปิดเหรอครับ
อ่ะเปิดรุ่นหน่อยเปิดรุ่นหน่อย ใครได้20,000 ดอลลาร์ผมขอคืนนะ
แบ่งครึ่ง
แบ่งครึ่งเอาแบ่ง
เอาปุ๊บ
ว้าว
เอาไม่ได้อะ เอา ถูกแล้วซ่อง
20,000
ดี
นี่มาเดี๋ยวเราไปแลกมากินต่อ
ดีกว่า
เดี๋ยวเรา เอาไปแลกกันเดี๋ยวนะ
ไม่เป็นไรนี่
นี่แก้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ตรงนี้มีเป็น10กระป๋องแล้วอยู่ในรถ อ่ะ กินกันเลยหั่นหมูปิ้งปลาเดี๋ยวไปดูเขาปิ้งปลาด้วย
ล้างก่อน
โอ้ปลาช่อนแท้ๆปลาช่อนกัมพูชาแท้ๆนะ
ปลาช่อนครับธรรมชาติ
ธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาตินะครับ
<laughs>
อ่างไกล
อะ นี่คือสูตรเด็ดที่เราคุยกันมาหลายวัน
ที่คุยกันเมื่อวานไง
ปลายัดกระป๋องเบียร์
มันใบเตือนปุ๊กวานได้ បងបាយតែនពុកបានតែញាត់ចូលអានេះហើយវានៅធ្វើដូចជាកណ្ដូបហើយពេលឆ្អិនហើយយើងកាត់ចេញនោះបានងុំល្អអាមិនអានេះខាងបងប្រុងដាក់នេះណាមានដាក់ត្រីទុយមែនហ្នឹងហើយឆ្ងាញ់ប្រឡាក់សិនទៅបងប្រឡាក់ហើយ បងប្រឡាក់ហើយញាត់ចូលអាកំប៉ុងដែលអត់ទាន់បើកកណ្ដូបអានោះក៏ដូចយើងអប់អញ្ចឹងព្រោះខ្ញុំធ្លាប់ដុត
ปลาหมักเบียร์
ปลาหมักเบียร์ฮะปลาหมักเบียร์
ที่นี่เขาจะใช้กระป๋องเบียร์
แล้วก็ใส่เบียร์ด้วย
ครับใส่เบียร์มาด้วย
เมื่อกี้ดูนึกว่าพี่เขาจะเอาปลาไปก้อยที่ไหนได้เขาจะเอาปลามาใส่ในกระป๋องนี่พี่น้องแล้วก็จะทำเป็นเมนู
ប្រឡាក់សិនដាក់ប្រឡាក់សិនទៅចាំផឹកនេះអស់ចាប់ត្រេនញាត់ចូលហើយដាក់បៀទៅវានៅក្របចេះពេលយើងឆ្អិនមកវាពុះវាដូចកណ្ដូបហ៎មកពេលយើងបើកមកអូឈ្ងុយហ្មងហ្នឹង
เอาอย่างที่เขาทำเลย
นะ
ប្រឡាក់នេះយើងដាក់เขาบอก
ពេលវាពុះទៅវាចូលជាតិហើយ
អាហ្នឹងតាមធ្វើមិនទេចា เขาจะหมักเครื่องก่อน
เอาปลาลงไปแล้วโอ้เป็นปลาเป็นกุ้งฝอยน่ากินหมดอ่ะ
อย่างนี้เลยใส่ โรดี
ใส่รสดี
พอเวลาน้ำเดือดมามันจะเข้ารสชาติ
ใส่เบียร์ด้วยไหมครับ
ใส่นิดนึง
เอาเบียร์ใส่ไปด้วย ใส่รสเบียร์ใส่รสดี
โดด
แล้วก็ นู่นแล้วก็หมักหมูน่ากินมากครับ
ต้องដាក់ម្ទេសអត់
โอ้ใส่กระเทียม
ใส่กระเทียม
ไปดู <laughs> วิธีกินของเขาบ้านเขา
นะ แปลกดีนะไม่ต้องมีหม้อเหมือนบ้านเรา
แล้วรู้ไหมเธอเขาไปเอาปลามาจากไหนเขาเก็บจากเสาไฟฟ้าเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย เขาเก็บ น้ำปลาน้ำคอน
เป็นบรรยากาศของ คนเขมรที่นี่นะ
ใช่ใช่ โอ้ หมูนี่เขาหมักใส่พริกด้วย โอ้ สูตรสไปซี่ครับ
โอ้เขาก็จะใส่พริก
ใครชอบเผ็ดนะครับ
ครับ
តែតងចេញទៅវាឆ្អិនវាបែក
พริกใส่พริกเข้าไป
ដាក់ដុតមួយយកតែមួយសិនណា
ใครชอบเผ็ดเอาเลย
បិទគម្រប
ปิดฝา
ตึกเดียว
ใส่เบียร์ไหม
ดับเยอะจับเยอะจูดิ
ទៅពុះវាចេញ
ដាក់ទឹកនៅ
ដាក់ទឹកដែរ
ចេញទឹកអត់ដាក់ទឹកមិនក៏
ไปពុះឬវាចេញខ្លួនវាណា
đểចេញទេ
โอ้โอ้โอ้ทำไมไม่บอกโอ้ย
เร็วเกินนี่
อะไรไปจำตัว
ดูนะครับ
ดูนะคะ
เราใส่เบียร์นิดนึง
โอ้
แซ่บไปแซ่บ
ใช่
ปลา
ผมดูปุ๊บ
โอ้
เอาไว้อย่างนี้เลย
เขาไปเลย
ไปเลยแล้วก็มาตีงตีงตีงโยเชิญตีงจุงដាក់แควมาเลย
เขาท่าเธอ
จ้อยจะคว่ำ
อย่าหก
ต้มมันอยู่จะลองกระบัน
วิธีใช้กระป๋อง ฮะ
แมน ដាក់ដាក់ไปถึง
เฮ้ย เจ๋งอ่ะ
ไม่ต้องเอามีดเลยเธอ
ใช้ฟันเฉาะออกมาเลย
ใส่อีก
เต็มดักดิเหรอ
เอาไปละ ปลาเล็กปลาน้อยของเมื่อกี้ครับ
เดี๋ยวขอดูหมูก่อนน่าทานมาก
บอกแล้วเขาใส่พริกด้วยเมื่อกี้นี่
นี่
อันนี้ไปซื้อตามถนนไม่มีขายนะ ต้องแบบ
หมูนี่นะ
มาดูวิธี
มามีเฮป
ถ้าปลาใหญ่นี่เราก็หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นใช่ไหมคะ
ปลาใหญ่ไม่ทำไม่ได้ครับ
ทำไม่ได้ค่ะอ๋อ
ปลาใหญ่ไม่ มันไม่อร่อย
ก็คือ พี่งงมากว่าเขาจะทำออกมาอย่างนี้นะคือเมื่อกี้เห็นเขาไปเก็บอยู่ตรงเสาไฟฟ้านี่เองอะปลาเนี่ย
ลองตึงแบบรู้ ตึงตามตึง
แล้วก็ใส่รสดีเข้าไป
ไป
แปลกมากเลย
ใส่รสดีใส่กระเทียมใส่พริก
ตามที่
ใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกเข้าไป
บอกจริง
ใส่กระเทียมไป3 หัว
พริก ตามที่พี่ เดี๋ยวตามที่
แล้วก็ใส่พริกลงไปพริกเขียวพริกแดงตามใจชอบ
ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆหน่อย
อันนี้กัดนะครับ ใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องกินพริก
แล้วนี่ที่สำคัญนี่โอ้โห
อ้าวใส่เบียร์ครับนิดนึงโอเค
โอ้ ไม่ต้องใส่เกลือเนาะใส่รสดีพอเนาะ
พอ
เดี๋ยวต้องรอชิม
เดี๋ยวเอาไปย่างเขาเดือดก็โอเค
โอ้
ไปแล้ว
ติดตาม
โอ้ นี่ รอให้สุกแค่นั้นเองเนาะ
อันนี้มอปีไง
นะก็เดี๋ยว หมักเนื้อหมักปลากำลังเหลืองอลามฉาบนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะกินข้าวกันที่นี่เลยนะบรรยากาศดีๆเตาแก๊สมีพี่เขาก็จะลาบหมูให้กินด้วย เอาแก๊สเดี๋ยวให้พี่เขาจัดเลย <laughs> นั่งชมบรรยากาศกันไปสำหรับทีมงานช่างถ่ายภาพ แอบหนีเมียมาเที่ยวครับ <laughs> ทีมงานนี้
มากินข้าวกลางทุ่ง
นครวัดไปทางนู้นแต่เขาไม่ไปไงเขาอ้อมมากินปลาอยู่ <laughs> โซนนี้ มาแล้วพี่น้องเมนูแรกของเรานี่เป็น
หนึ่งกระป๋องนะครับใคร
ปลากระป๋อง
จะแกมก่อนก็ได้ครับ
ไม่เทแล้วเอาเดี๋ยวถ้วยหาถ้วยมา
เดี๋ยว แป๊บนึง
มาแล้วเธอ
ดูจานมือ
หอมมาสวยเลยหอมฉุย
เมื่อกี้ถ้าได้ติดตามคือวิธีการทำเนาะ
ครับตอนนี้จะถึงเวลาชิมแล้ว
ตอนนี้ก็จะเป็นวิธีชิมละ
เมียนเอา
ครับ แล้วนี่พี่เขาก็จะลาบหมูให้กินด้วยนะ ลองดูว่าสูตรเขา
นี่
มาแล้วครับพี่น้อง
มาแล้วจ้า
มาดู ปลากระป๋องที่นี่
สุกแล้วเรียบร้อย
เมนูที่รอคอย
หมักกับเบียร์เป็นปลาเล็กปลาน้อย โอ้
ฮัลโหล
โอ้
น่าทานมาก
มีช้อนไหมมีช้อนไหม
มีครับ
ใช้มือเลย
เดี๋ยวเขาจะใส่ใบผักชี
อ๋อเขาจะโรยด้วยชีฝรั่งอีก อุ้ยกระป๋องหนึ่งได้เยอะนะ
เยอะเลย
คือ
เดี๋ยวเขาก็จะเอาผักนี้โรย
คือกินกับข้าวนี่อิ่มแล้วเลยนะเนี่ย
ดำประเทศโรยไปเลยที่ต้องทำ
ถ้ากินกับข้าวนี่คือข้าวเหนียวจ้ำนี่ก็กินกับข้าวอิ่มได้เลยนะพี่น้อง
เขาเรียกว่าเป็นเมนูเด็ดที่ของกัมพูชา
เวลาเขามาไร่มาสวนเขาจะใช้เมนูเขาจะกินเมนูนี้ครับก็คือแบบได้ปลามาแล้วก็มีกระป๋องเบียร์แล้วเขาก็เอาไปหมกเลยแล้วก็แซ่บเลย เอาเลยครับชิมเลยครับนี่คนหาปลาเลยนะเนี่ยสองคนนี้เขาหาปลาเมื่อกี้เนี่ย อร่อยมาก บอกเลยว่าอร่อยเป็นแบบ
อาหารพื้นบ้านนะ
มันแบบกลมกล่อมดีนะคือกินกับข้าวได้ครับเรากินกับพริกนิดนึงอร่อย
เอาดูด้วยครับ
ครับเดี๋ยวผมมี
ดูรางวัลครับ
โชว์ มีรางวัลอีกแล้ว
มีไหม
มี20,000 ดอลลาร์
ใหญ่นะครับ
20,000 ดอลลาร์
รางวัลใหญ่นะครับลอตเตอรี่6ใบนะครับ
โอ้ได้อะไรไม่รู้
ลอตเตอรี่6ตัวนะครับออกไปแล้วเลขที่ออก
อะไร
มากระป๋องอะไรหนึ่ง
หนึ่งกระป๋อง
เอาลุ้น หนึ่งกระป๋องไปหมดแล้วกินคืนนี้กินกันไป
ที่ออกนะครับ
เรียกที่ออกโอ้สบาย
มีแต่หนึ่งอย่างเดียว
กินยังไงก็ไม่หมด เสียวัดช่างขวัญนาเล่มาเด้อนาเล่เด้อเปิดอยู่นี่แหละวัดปีวัดศาสตร์ช่างนาเล่
อะไร
มาดูพี่น้องนี่ ปลาช่อนนาสุกแล้วเด้อพี่น้องปลาช่อนหมักเกลือ
อันนี้แบบ ชาวนาเลยนะ
แบบบ้านๆนะ ปลาก็ไปจับมาเมื่อกี้เนี่ยต้องดู EP ก่อนหน้าจับอยู่ตรงนี้ครับปลา
ไม่ได้ซื้อนะครับ
ไม่ได้ซื้อเลยครับ
จับมาที่ท้องนานี้
ปลาพวกนี้หนีมาจากโตนเลสาบ
เอาเลยครับ
พี่น้องดู
อ้าว
พี่น้องมิตรภาพดีๆครับ โอ้ แซ่บเลย
មានទឹកជ្រក់នៅ
จะมาเธอปะ จะบุกได้ก็กล้องดิ
បាល់ដាក់
ปลาช่อนเอ่ยเดี๋ยวพี่เขาก็จะลาบหมูให้เราชิมต่อด้วยวันนี้
บาลหมดแล้ว
ប្រេ
เครื่องเราจัดเต็มๆ
บาลหมดโบ๊ะโบ๊ะนี่
บรรยากาศดีโคตรๆนะมิตรภาพ
โอ้โห
นะ
ของดีของเราไหม
เตะเยอะ
นี่
แซ่บ
เต็มอีกแล้ว
เตะมั้ง
เดี๋ยวแป๊บเดียวก็หมดมาก็เป็นแรกอีก <laughs> กินกันอยู่นี่แหละ
กินอยู่นี่แหละ
ไม่ได้ไปไหนพี่น้อง
ซื้อเที่ยเดียวกินไม่หมดมือ
ซื้อรังเดียวกินได้3 วันแล้วยังไม่หมด <laughs> คิดถึงนาเล่คิดถึงทีมงานจริงๆคิดถึงเสียวัด คิดถึงช่างขวัญนะ
มีน้ำไอ้
น้ำปลา
ซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ด
มีใช่ไหม
ไม่มีตามมาแป๊บเดียว
อ๋อนี่แหละกำลังหาครกอยู่
โคกไม่มี
อะไรไปสักซากไว้ มีแต่ซาก
มีแต่สาก
เมเพียว
มาแหนมปลาแหนมปลาโอ้นี่อร่อย
แนม
อร่อยอร่อย
แนม
แนมแนมแนม
แหนมปลาโตนเลสาบ
ឆ្ងាញ់ឆ្ងាញ់ខ្មែរឆ្ងាញ់ឆ្ងាញ់អត់ទេបងមានអស់ แนมแนมแนม
แหนมปลาคนที่นี่เรียกว่า
แนมแนมคนไทยคนเขมร
แนมเหมือนกัน
ขแม
แนมเหมือนกัน
แหนมจากโตนเลสาบ
แนมปัตตบอง โตเลสาบโอ้แซ่บไหม
บ้าน
แนมน้ำ
ปงพัว
แซ่บ
กำปงพัว
กระปุงพลุ
กำปงพลุ
อ๋อกระปุงพลุ
กำปงพลุ
พลุพลุ
กำปงพลุ
กระปุงพลุ
ลองชิมดู มะนาวจะทานออกแล้วพี่น้องเนอะ
แซ่บไหม
ฮะ
แซ่บ
แซ่บ <laughs> คนกัมพูชาแซ่บอ่ะที่นี่
คนกัมพูชาแซ่บง่ายง่ายง่าย
คนกัมพูชาแซ่บแห้ง
និយាយដូចคนไทยដែរ
น้ำปลาขวดเล็กหน่อยเถอะ
กระป๋องแช่นั่นได้ อู้เริ่มมั้งอันเนอะ นี่กระป๋องนี้กำลังสุกแล้วฮะเขาจะยกขึ้นมาแล้วครับผม
มาแล้วปลากระป๋องมาอีกแล้ว
ครับผมมาแล้ว เอามาอีกกระป๋องแล้วดูนะครับผม
มาโอ
ใส่มาแล้วใส่
้
นี่
เลยทีนี้
ใส่เลยเทเลยเทเลย
มาแล้วใส่เลยโอ้ร้อนร้อนร้อน
จะ
เดา
ร้อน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 
กระเดากระเดากระเดา
ร้อนนะครับร้อนร้อนพี่ร้อน
คำว่ากระเดาเนี่ยไม่ใช่ไปแบบอื่นแน่อย่าไปคิดเหมือนคนไทยอะกระเดา
จงพือ
อ๋อ
กระเดา
จงพือ
กระเดานี่แปลว่าร้อนนะครับ
จงเพิงคือ
ชมพูชมพู
จงโพนี่ก็เป็นพ่อครัวครับ
อ๋อ
เอาเลยครับ
โอ้
กับวงที่สองนะครับ
แซ่บ กุ้งอบเบียร์ครับกุ้งอบเบียร์คนกัมพูชา
ไม่มีเหรอ
กุ้งอบเบียร์ใช่ใช่กิน
เราใส่รสดีดีกว่า
เอาใส่ซอสไหมงั้นอ่ะ
อร่อย
ใส่ซอสก็ได้ใส่ซอสก็ได้
ไม่ ใส่ซอสหรือใส่น้ำใส่เกลือก็ได้เธอเกลือบีบ
ปลาร้านะใส่ปลาร้าไหม
ไม่ใส่หรือมั้ย
ปลาร้าไม่เอาครับ
ไม่เอา
แค่นี้แมว แมวแมว
ไม่อะ
แมวเรียกว่ามะนาว
ชมา แมว
ชมาชมานี่เป็นภาษาไทยเรียกว่าแมวแมว
นี่อะไรอ่ะ
นี่แมว
แมว
มะนาวไว้นะ
ใช่แมว
แมว
แมว
โอ้เรียกง่ายอันนี้จำได้อันนี้จำได้ดีนี่รู้ละ
แมวตรงนี้คือแมวคำว่าแมวนั้นภาษาไทยเรียกว่า
กัมพูชาแมว
แมวก็แมวนะแมวก็แมว
ก็เลยก็แมว
แมว
มาครับ
มาแมว
มาแมว
บักนาวบักนาว
แมว
ชมพู อ้าวอะไรกูชมพูตัว
ชมพูตัว
ชมพูอย่าไปซับมือนิ้ว
ชมพูนี่คือเชฟ
เชฟ
ชมพูตัว
จงเพิ่จงเพิ่
จงเพิ่มาเลิก
นะเดี๋ยวผม
น้องนิดนึง
โอ้ บรรยากาศแบบนี้บอกเลยมิตรภาพแบบนี้ มาไกลจากบ้าน
อร่อยแบบ งาน
1,400 กิโลนะครับออกจากเชียงรายมาเนี่ย 1,400 กิโล
เชื่อผม
เป็นมิตรภาพดีๆแบบนี้นี่น่าค้นหาน่ามาเที่ยว
ผัก
อากาศที่นี่ก็กำลังสบายๆครับเหมือนมากินกับคนบ้านร่องหวายมันญาติอะไรกันนี่พี่น้องดูบรรยากาศอย่างนี้เลยเห็นไหม
เอาออกมาเลยค่ะ
นี่เอาลาบครับ
ก็ทำกินกันไปแล้วก็อาหารอร่อยด้วยนะเขาทำอาหารอร่อยครับถือว่าดี ลาบปลากันไป กิน ลาบหมูกันไป
หมูครับ
ไอปลาเล็กปลาน้อยนี่ก็อร่อยถือว่าเด็ดครับ
เดี๋ยว
เขาจะลาบหมูสูตรกัมพูชาให้เราได้ชิมครับพี่น้อง นะก็ เป็นอีกรสชาติหนึ่งเราจะลองชิมดูว่าจะเป็นยังไง ทำยังไง ลาบหมูสูตรกัมพูชาพี่น้อง มีทั้งแบบลาบละเอียดแล้วก็ซอยบางๆนะมีสองแบบครับเขาลาบใส่ด้วยกันไปเลยนี่เดี๋ยวรอดูว่า จะเป็นยังไง คือหมูมาปุ๊บเขาเอาเครื่องปรุงใส่ไปเลยยังไม่ต้อง นี่ลาบหมูสูตรที่นี่ครับพี่น้อง ตะไคร้หอมแดง
พริกป่น
หมูที่รวนมาเมื่อกี้คือ กล้องถ่ายไม่ทันเลยเมื่อกี้นี่ ใส่พริกป่นเข้าไปเอาวางบนจานก็ได้ครับพี่
แต่แซ่บแท้
ดูแล้ว
โอ้น่ากิน
บีบมะนาวเข้าไป
นั่นพี่น้องดูลาบหมูสูตรที่นี่ครับทำหมูสุกก่อนนะครับ นี่หมูสุกแล้วบีบมะนาวลงไปโอ้โห
มีผงชูรสไหม
มีครับนี่
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้ดีผงชูรสนิดนึง
ตรงขาวเลย คนที่นี่เรียกอะไรผงชูรส
มาซาซุป บีเจงบีเจง
บีเจงบีเจง
บีเก้ง
บีเจง
บีเก้ง
ใช่
ใส่บีเก้งเข้าไปครับใส่หลายๆบีเก้งเนี่ย ใส่หลายแซ่บหลาย
อ้าวเราไม่มีน้ำปลาแล้วก็ใส่
เกลือมีเธอ
เกลือมันเค็ม
คนที่นี่เขาก็กินข้าวคั่วเหรอ
ชอบเหมือนกัน
ชอบเหมือนกัน
ใช่
คนกัมพูชาเขาก็กินข้าวคั่วนะพี่น้องเนาะลาบหมูก็เหมือนบ้านเราเหมือนกันนะ แต่ว่าเขาใส่ตะไคร้ครับ เนี่ย ลาบหมูที่นี่เรียกอะไรครับ พี่ลาบหมูนี่เรียกเมนูอะไร
เคลียร์สจรุก
เคลียร์สจุก
เคลียร์สจรุก
เพียสจรุก
เคลียร์สจุก
สจรุก สจรุก
เพียสจรุก
เคลียร์สจรุก
เพียสจรุก โอ้แต่แซ่บอยู่ได้ล่ะ เหมือนหมูยำตะไคร้เลยพี่น้องใส่ตะไคร้เยอะๆครับนี่
ใช่
คล้ายๆกับ
เหมือนยำตะไคร้นะ
คล้ายๆหมูตะไคร้ครับน่ากิน ส่วนนี้เดี๋ยวจะลองไปทำกินบ้างครับ
จับ
เหมือน
เดี๋ยวดูก่อน
เหมือนหมูตะไคร้ครับ เพลียสจรุก เพลียสจรุก เพลียจะลุกโอ้ลุ้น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 ได้ยินเสียงละลุ้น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 ได้ยินเสียง
มันเลอะ
ออกุลออกุล อ๋อ ได้หนึ่งโอ้ได้อีกแล้วได้อีกแล้วกินแล้วใส่จานไปเลย ลุ้นโชคกันทั้งวัน
ซุยทำไหม
ซุย
โอ้พี่น้องนี่บรรยากาศบ้าน
ๆซวยซวยเออซวย
ซวย
ดวงไม่ดีซวย
ซวยอ๋อ เหมือนไทยนะ
ซวยซวย
สงครามพี่
ครับ
เผ็ดอ๋อ
เผ็ดใส่ใบโหระพาเข้าไปอีกพี่น้อง โคตรน่ากินเลย น่ากินมาก
เผ็ดพอไหม
พอกำลังอร่อย ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น ครัวคอควายก่อนนี่ นี่ โอ้มาแล้วเหรอ โอ้ โอ้ออกุลโอ้ออกุลออกุลโอ้ไข่ปลาช่อนโอ้พี่เขาใจดีมากเอาไข่ปลาช่อนให้เรากินด้วยโอ้ขอบคุณครับออกุลออกุล โอ้โหเด่นงวบเลยเลย หวาน หวานมาก ปลาช่อนไข่ครับอร่อยมาก
ตอนนี้ไม่ได้ขาดอะไร
พี่ก้าวนี่แอบชม
อ้าวหมูย่างมาเลย
หมูย่างก็มาแล้วบรรยากาศแบบบ้านๆเด้อครับ
อ้าวเริ่มหั่นแล้ว
จ้ะ
หมูย่างนะครับ
เขาหมักดีมากนะเขาหมักกระเทียมให้เข้ากับเนื้อมาแล้วก็ใส่
เอาเลย
พริกเข้าไปอีก ไม่เหมือนมาเที่ยวกัมพูชาเหมือนอยู่บ้านเราเองเลยเนี่ย <laughs> เอาเลยพูดไทยได้หมด
บ้านๆนะครับ
เนี่ย
ธรรมชาติ
ครับ
ตอนนั้นก็ชนแก้วกันแล้วชนกระป๋อง
ไม่เหมือนเวียดนามไหมที่ว่า บายโยไอ้ที่เวียดนามเขาเวลาชนแก้วเขาจะแบบบาย มีพี่น้อง ขออนุญาตชิมเลย
ยมตรงนี้มั้ง
หมูคอหมูย่าง คอหมูย่าง
หมูย่างโอเค
โอ้อากาศก็ดีคอหมูย่างคนที่นี่เข้ามาให้ชิม
เอาน้ำจิ้มมีครับ
ครับ หมักดีมาก หมักหมูอร่อยดีแล้วที่เราไม่หมัก <laughs> ถ้าเราหมักหมูเองนี่เราจะ ขอคงว่าให้ผมจริงอ่ะหมักหมูอร่อยมากครับ อร่อยฟอด โอ้โห หลังๆมานี่รัวเลยเปิด4กระป๋องได้4กระป๋องเลยตอนนี้ได้กี่กระป๋องแล้วครับ
อันนี้ได้5แล้วครับ
5เป็น6
ใส่
เป็น6เมื่อกี้ก็ฟรี13กระป๋องนะ
มี3คน
มี3คน
มี3คน เมื่อกี้13กระป๋องฟรีนะเดินตอนนี้ได้มาอีก6ครับ
7
7โอ้ได้7แล้วพี่น้องเอ้ย
8อีก
8อ่ะ
8
เอาไปแล้วเมื่อกี้เอาไปแล้ว13นี่ไม่ได้มาไปแล้วเหรอ
เมื่อกี้ เมื่อกี้13กระป๋องฟรีนะ ตอนนี้ได้มาอีก8
เอาไว้อีก8
กินกันทั้งคืนก็ไม่ไปไหนแล้วเนี่ย
ยังไม่หมดนะเหลืออยู่เห็นไหมเนี่ยตอนนี้ยังเรายังเหลือ เรายังเหลืออยู่นะฮะ
โอ้ยพี่น้องคักแท้เธอปลาหมออีกแล้วพี่น้องปลาหมอ
ปลาหมอยา
ปลาเข็งปลาหมอ คนที่นี่เรียกปลาอะไรครับนี่
มันแฉะ
ไตรกรัญ
ไตรกรัง
ไตรกรัญ
ไตร
ไตรกรัญ
ไตรก
ไตรกรัญ
รอเรือมันมาตั้งแต่ตอเต่าแล้วเธอ
ไตรกรัญ
ตรตรตรไอไตร
ไตรกรัง
ไตรกรัญ
รอเรือเยอะมาก ต่อเต่าก็มีรอเรือเนาะไตรกรัง
ไตรกรัญไตรตุ
โอ้เตยกลางเตยตัว
ไตรกรัญ
เธอเอาลำโพงมาเอาไมค์มาเปิดละเดี๋ยวให้พี่ไอเสกโลโซจะขึ้นแล้วเนี่ย
เอาละ เสกโลโซรอตั้งบุญชาตั้งนานแล้ว
นี่อันนี้ก็รออยู่แล้วอะไรนะ ไอพี่ก๊อตจักรพันธ์ก็รอแล้ว
ก๊อตจักรพันธ์ จักรพันธ์ก็ได้
มันค่อย อันนี้ใส่ตัวนี้ไหม
ฮะ
โอ้โนคนกัมพูชา
โล1 2 3 4ทดสอบไมค์พี่ลมพรจะออกกันนะ
เขาใจสั่งมาพี่ครับ
หัวใจสั่งมา
ใจสั่งมาแล้ว
เราคิดไปมูล
เดี๋ยวไปเอาต้องไปเอามือถือพี่อีกเครื่องหนึ่งมา
เสร็จแล้วโซมาเลยครับ
สีเขียวนะ หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้ ตำรวจไม่จับนะครับมาร้องอย่างเงี้ย ตำรวจกัมพูชาจะจับไหม ออกตำรวจมาด้วยเหรอ
สวัสดีค่ะสวัสดี
เม่เม่เม่
ตำรวจเอาอะไรนี่ว่าไง
เชิญนั่งค่ะเชิญนั่ง
พูดถึงตำรวจมาเลยเหรอ พูดถึงตำรวจ พูดถึงตำรวจมาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะขอตัวกันแล้วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเอามือถือก่อน
อยู่ในกระเป๋า
ไกเราไปนั่งร้องไงด้วย
จากนี้ไปให้เธอโชคดี
โอ้ย
วันนี้สู่เส้นทางสาย
โอ้ใกล้แล้วพี่น้อง10 กระป๋องครับฟรีไปแล้ว10 กระป๋อง
สู้ไป เธอห่างไม่ไหวเดินไปบนทางลูก เธอต้องการ
ขอบคุณครับยอดนี่ขอบคุณครับ
ที่คงต้องถอยยอมให้เธอคนทางเรื่องในใจ ก็อยากจะไปลา อ้อนวอนเธออีกสักครั้งรู้ว่าเธอไม่ฟังต่อไป ทาง มากมายด้วยอุปสรรคเธอจึงตัดขาดเธอสู้มา คุณเส้นทางเดินขาดเดินประจำ
ได้
ชีวิตกำลัง ทำใจ ที่ตัว บางครั้ง เตรียมนึกอะไรโอนรถไงผมได้ลา ได้เปลี่ยนหน้าทองที่ว่าไม่
จะมูเลย จะก็ต้อง
เสียงดีมาก
ยังมี
สุดติงครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะ EP นี้เดี๋ยวจะพาพี่เขาไปกินน้ำตาล ที่เราต้องการรอ
ตันเมา
เราจะไปต้มปลาม้ากันอยู่ที่นู่น EP ต่อไปครับพี่น้องต้องรอติดตาม เดี๋ยวจะจัดให้พี่ก้าบอกเอาไปคนละสัก30 ลิตร <laughs> กินกันแบบสะใจ
เลยได้แค่15 บาท
ลิตรละ15 บาท เป็นยังไงไม่รู้ไปดูดาเล่จะตะดาเล่อยากมาหรือเปล่าต้องรอดูพี่น้องแต่ว่า EP นี้จะขอตัวไปแล้วครับ เดี๋ยวต้องรอติดตาม EP ต่อไปเราจะยกขบวนทั้งหมดนี่แหละไปหมดนี่แหละไปกินกันที่นู่นเลย
ใช่ แต่ว่าเราเอาเว้ย
แซ่บแน่นอน พี่ขอร้องเพลงพ่อมากเลยคนเมื่อกี้โอ้เสียงดีเดี๋ยวคาราโอเกะคืนนี้ทั้งคืนครับพี่น้องต้องรอติดตามนะอ่ะเจอกันใหม่ EP หน้าครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมใน
ทำ ทีมตัว
EP นี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลุงเด่นนะครับพี่น้อง รีบเริ่มหวาน เจอกันใหม่ EP หน้า
ขอบคุณ
ขอบคุณ